วันนี้นะครับเรามาติดตามในฝั่งของ BRC 20 ด้วยกันนะครับ ว่ารายละเอียดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
คือ Coin Moon
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในส่วนของ BRC 20 นะครับ ด้วยกันเนาะก็คือตัวของ เครือข่ายของ Bitcoin หรือ Omni อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ซึ่งตัวเนี้ยก็มากับเรื่องของ Lightning Network นะครับ ผมก็คิดว่า คอนเทนต์มันแข็งแรงพอแล้วที่เราจะแยกออกมานะครับ เราก็วันนี้จะมีการพูดถึง 2 เรื่องด้วยกัน คือเรื่องของดอกเบี้ย นะครับ แล้วก็เรื่องของ Spot Bitcoin ETF นะครับ ที่เป็นคอนเทนต์ที่น่าจะพอทำได้ นะครับ ในฝั่งของ BTC นะ ถ้าเกิดใครจะฟังข่าวของ BTC แล้วก็เหรียญย่อยๆของ BTC ก็มาคอนเทนต์ของ BRC 20 ก็ได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีฐานแฟนคลับพอสมควรแล้ว ก็ยังมีกลุ่มผู้เล่นคนจีนด้วยนะครับ ฉะนั้นตลาดเนี่ยใหญ่พอสมควร ถึงแม้ว่าจะไม่เท่ากับเหรียญของฝั่งของ Ethereum นะครับ เหรียญมีมของฝั่งของ Ethereum หรือ BNB ก็ตาม แต่ BRC 20 จะมีส่วนในการเติบโตในแบบของมันเอง เอาแหละ เราพูดถึงเรื่องของ BRC 20 แล้วนะครับ ผมขอโปรโมทนะครับ กระดาน OKX ก่อนละกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับในการซื้อเหรียญ ต้นน้ำ ในสายของ BRC 20 ไม่ว่าจะเป็นเหรียญให้ผลตอบแทนสูง เช่นเหรียญมีม หรือ เหรียญนะครับที่มีอุปทาน น้อยนะครับ คือใกล้ๆเคียงกับ Bitcoin หรืออาจจะน้อยกว่านั้น BRC 20 มีนะครับ และเป็นเชนที่น่าสนใจถ้ามีอุปทานน้อยอย่างนี้นะครับ แล้วหรือไม่ก็มีผลตอบแทนสูงอย่างนี้ เพราะว่ามันมีคนเล่นทั่วโลกนะครับ เพราะว่า ใครจะเล่นฝั่งของ Ethereum อีกหน่อยก็จะมีฝั่งแล้ว ฝั่งของโซก็จะมีฝั่งของโซ BNB ก็จะมีฝั่งของ BNB แต่ BRC 20 ก็ยังไว้ใจสำหรับคนกลุ่มใหญ่ๆอยู่ นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เท่ากับ Bitcoin นะ ว่าไปตามนั้นนะครับ ก็กระดาน OKX ก็เข้าไปซื้อได้ในเว็บ 3.0 นะครับ ผมก็จะ ขึ้นหน้าลิงก์อะไรไว้ให้นะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ละกัน ก็ช่วยกันสมัครแล้วกันนะ ถือว่าเป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมให้ผมละกันนะสำหรับกระดาน OKX ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เข้ามาฝากเข้ามาซื้ออะไรด้วยกันก็ได้นะครับ ก็เราก็เล่นเฉพาะในส่วนของ BRC 20 อันนี้เขาแข็งจริงๆ OKX เขาแข็งตรงนี้จริงๆ จริงๆมันมีอีกกระดานแหละ Super EX นะครับ แต่เหรียญมันน้อยกว่า นะครับแต่มันจะใช้ง่ายกว่าว่าผมก็เข้าใจแหละนะครับผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้อะใต้คลิปทั้งสองกระดานนี้แหละแต่ผมเชียร์ OKX มากกว่านะครับเพราะว่ามัน กระดานมันใหญ่ นะครับกระดานมันใหญ่แล้วมันมีสภาพคล่องจริง นะมันมีสภาพคล่องที่พอที่เราจะให้ถอนทำ P2P อะไรได้นะครับง่ายกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปกระดานเล็กๆอ่ะคุณก็ต้องโอนออกใช่ไหม นะครับแล้วแถมพอโอนออกก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรอย่างนี้นะครับมาทำ P2P ใน OKX ก็จะง่ายกว่า นะก็ได้อย่างเสียอย่างนะก็ลองพิจารณากันดูนะครับเรามาพูดถึงคุณแกลีชินลิงนะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์คนแรกของ เมอรินรินนะครับและผู้ก่อตั้งบริษัทที่ปรึกษาอายุ 45 ปีก็วาดภาพถึงเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ซึ่งการวาดภาพของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับ อย่างชิลิงเนี่ยเขาก็คาดการณ์นะครับว่าเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเราก็จะพูดเป็นประเด็นแรกแหละว่า มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะครับถึงแม้ว่าจะมี พวก สื่อของนักลงทุนสถาบัน Goldman Sachs JP Morgan อเมริกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับออกมาพวกแบงก์ใหญ่ๆนะออกมาอุ้ย เฟดสามารถที่จะควบคุม เงินเฟ้อได้พร้อมกับเรื่องของ recession ได้แน่นอนนะครับฉะนั้นการลดการควบคุมการปรับอัตราดอกเบี้ยให้เหมาะกับจังหวะเวลาเฟดสามารถทำได้แต่คนนี้พูดกลับกันนะครับว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย นะครับแล้วคุณจะลดดอกเบี้ยแล้วคุณตึงดอกเบี้ยไว้นานๆน่ะแล้วพอมาลดเนี่ย โหยมันควบคุมยากนะครับถ้าเกิดจะพูดว่าถ้าเกิดคุณจะลงจอดแบบนิ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยสามารถควบคุมได้ฝันไปเถอะ นะครับ มันเป็นไปได้ยากมากเลยที่คุณจะทำอย่างนั้นนะครับที่พอคุณจะสามารถควบคุมเงินเฟ้อแล้วก็สามารถที่จะลดอัตราดอกเบี้ยได้โดยไม่เกิด recession ยากมากนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวของคุณโรเบิร์ตคิยาสกิแล้วกันนะครับวันนี้ก็จะมีอยู่2ข่าวนะครับข่าวแรกเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของ โรเบิร์ตคิยาสกิแหละนะครับแกก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของ แกเนี่ยได้เป็นวิทยากรรับเชิญนะครับ ในการประชุมอันหนึ่งนะครับเกี่ยวกับสินทรัพย์ประเภทของสินทรัพย์การประชุมนะครับชื่อ Vancouver Resource นะครับ Investor Conference หรือ VRIC นะครับในวันที่ 20-21 มกราคมนะครับโดยเขาจะเป็นวิทยากรรับเชิญนะครับแล้วก็เขาก็ออกมาโพสต์บน X หรือ Twitter นะครับเกี่ยวกับพวกสินค้าโภคภัณฑ์และทรัพยากรในการประชุมนะครับฉะนั้นก็ สำหรับคนอเมริกันนะครับบางกลุ่มก็ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับเขาก็น่าจะ ต้องไปติดตามแหละนะครับก็หัวข้อที่เขาจะพูดแหละนะครับก็คือ recession นั่นแหละภาวะเงินเฟ้อการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ เราก็โฮสินทรัพย์อะไรไว้อย่างเงี้ยนะครับเขาก็คงเชียร์แค่ Gold Silver แล้วก็ Bitcoin เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นต่อมานะครับเขาก็พูดถึงเรื่องของทวิตเรื่องของ AI นะครับ ก็ส่วนนี้เขาบอกว่าจะได้รับความมั่งคั่งเนาะนะครับเพราะว่าการสร้างรายได้มหาศาล AI ก็จะให้ความสำคัญในการศึกษา นะครับว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเขาก็เปิดบริษัทที่ชื่อว่าRich Dad Poor Dad ขึ้นมานะครับก็บริษัทชื่อ The Rich Dad อะไรอย่างนี้ก่อตั้งในปี 1996 ก็เป็นหนังสือของเขาแหละนะครับที่สร้างชื่อเสียงคือพ่อรวยสอนลูกนะครับแล้วก็ อีกหน่อยเนี่ย AI เนี่ยมัน ก็จะโปรโมทพวกเนี้ย นะครับว่าการศึกษาอะไรดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปหาโดยใช้ AI ในการโปรโมทได้ นะครับดังนั้น เขาบอกว่า AI เนี่ยมันจะมีความรู้อะไรหลายอย่างนะครับที่รวบรวมมาดีกว่าอาจารย์มหาลัยแน่นอน นะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะได้ใบรับรองก็อีกเรื่องนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะศึกษาเราก็เข้าใจถึงเรื่องการเงินจริงๆคุณต้องใช้เรื่องของ AI ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นของ Bitcoin Spot ETF ด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวของคุณเจเน็ต เยเลนนะครับเนื่องจากว่ารัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐซึ่งจะมีการกำหนดประชุมในวันที่ 29 นะครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เราต้องระวังนะครับคือการประกาศ Refinance ในรายไตรมาสใน QRA นะครับจากแผนกของเจเน็ต เยเลนนะครับเนื่องจากหนี้การขาดดุลเพิ่ม ที่สูงขึ้นนะครับหลังจากโควิดก็เป็นการระบุถึงความต้องการในการกู้ยืมเป็นเวลาระยะเวลา3เดือนถึงขนาดที่จะ ขยายนะครับระยะ เขาเรียกว่าระยะเวลานะครับของการประมูลพันธบัตร จึงมีความน่าดึงดูดสนใจเป็นปกตินะครับเพราะว่าเขาจะขายพันธบัตรอันนี้ก็น่าจะมีผลต่อ Bitcoin Spot ETF ถ้าเกิดผ่านนะครับไอตัวนี้น่าจะเป็นข่าวทุบนะครับ และในเดือนสิงหานะครับกระทรวงการคลังก็จะเพิ่มยอดขายเป็นครั้งแรกนะครับ ในรอบกว่า2ปีขณะเดียวกันการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับจากนั้นในวันที่1พฤศจิกายนทางบริษัทก็กล่าวว่ามีแผนที่จะ กู้ยืมนะครับเงินจำนวนประมาณ 776,000 ล้านดอลลาร์นะครับสหรัฐในไตรมาสนี้นะครับซึ่งคาดการไว้เป็นอย่างมากนะครับโดยการขายพันธบัตรอายุ10ปีจะชะลอตัวลงนะครับอันนี้ก็หมายความว่า อาจจะเป็นการเก็งกำไรในพันธบัตรระยะสั้น นะครับมากกว่า นะครับไอ้พวกพันธบัตรระยะยาวกับสินทรัพย์เสี่ยง น่าจะย่อกันช่วงนี้แหละนะครับ29มกราคมรวมถึง29มกราคมเป็นช่วงที่ USDP ออกมาพอดีเนาะนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่น่าประหลาดใจเชิงบวกก็คืออัตราผลตอบแทน10ปีหรืออัตราระยะยาวลดลงจากระดับ 5% ที่จับตามองอย่างกว้างขวางนะครับและสิ้นปีอยู่ที่ประมาณ 3.86% ราคาพันธบัตรและอัตราผลตอบแทนเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามนะครับเขาบอกว่านี่อายุ10ปีของสหรัฐจะถูกมองว่าเป็นหนึ่งในการลงทุนที่ปลอดภัยที่สุดและอัตราดอกเบี้ยเป็นเกณฑ์มาตรฐานระดับโลกนะครับฉะนั้นการลด ของอัตราไร้ความเสี่ยงเนี่ยที่เรียกกันว่าความเสี่ยงมีแนวโน้มที่จะกระตุ้นให้เกิด ความเสี่ยงในตลาดของการเงินซึ่งช่วยรักษา เขาเรียกว่า ยอดความต้องการของ Bitcoin หรืออุปสงค์ของ Bitcoin และหุ้นนะครับการเก็งกำไรใน ETF ก็กระตุ้นให้เกิดการชุมนุมตรงนี้ด้วย และการเคลื่อนไหวอัตราผลตอบแทนที่สนับสนุนได้เพิ่มเมืองโมเมนตัม นะครับนั้นเขาก็บอกประมาณนี้นะครับว่าSpot Bitcoin ETF เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นอุปสงค์แน่นอนนะครับความต้องการของ Spot Bitcoin ETF แต่ต้องระวังเรื่องของการประชุมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวทุบนะครับ เนื่องจาก เขาจะต้องมีการขยายเพดานหนี้และจะต้องมีการสรุปรายได้งบประมาณการขาดทุนทุกอย่าง นะครับเหมือนกับตอนเดือน ที่มีปัญหาคือเดือนกรกฎาคม นะครับ ประมาณนั้นที่ประชุมกันแล้ว มี ปัญหากันใน สภาคองเกรสเลยนะครับเนื่องจากว่า ตอนแรกเนี่ยนึกว่างบจะไม่ผ่านแล้วนะครับถ้าเกิดงบไม่ผ่านก็เป็น government shutdown นะครับหน่วยงานของรัฐก็ต้องหยุดนะครับเนื่องจากว่าการจัดสรรงบมันไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นผลด้วยนะครับ29มกรา นะครับอย่าลืมวันนี้คือวันทุบนะครับฉะนั้นคุณซื้อได้ซื้อไปตอนนี้แต่คุณต้องคัดลอสบ้างนะครับแล้ว29เราไปดู เครือข่ายของ Solana ด้วยกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนที่ขึ้นผมว่าเป็น Solana เนี่ยแหละ นะครับหรืออาจจะเป็นเครือข่ายที่อาจจะโดนชงแบบเดียวกับ Solana ก็ได้ถ้าไม่ใช่ Solana แต่ผมว่า Solana อันนี้ก็เป็นรายงานจาก CNN ด้วยนะครับ แล้วก็ใกล้จะถึงเนี้ยนะครับ แล้วก็วันที่ 29 มกราคมนะครับ ดังนั้นก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ถือว่า เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ ที่ เราต้องดูเรื่องของการเมืองด้วยนะครับ ฉะนั้นการเสนอข่าวในปี 2023 กับ 24 เนี่ย มันก็จะต่างออกไปละ นะครับ เราจะนำเสนอแบบเหรียญอย่างเดียวก็ไม่ได้ นะครับ เราก็ต้องนำเสนอภาพรวม แต่ก็ เราก็พยายามทำคอนเทนต์ออกมาให้เหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดนะครับ เพื่อจะตัดสินใจว่าการลงทุนจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะสวนกับผมก็ได้นะครับ แต่ว่าเอาอาจจะได้ข้อมูลคร่าวๆอะไรอย่างนี้ ผมขอเสริมหน่อย ผมพลาดข่าวเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยไป อันนี้เป็นข้อมูลจาก Morgan Stanley นะครับ ประกาศแล้วว่าการที่ พาเวลเนี่ย หรือว่าเฟดเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ย อันนี้ข้อมูลมาจาก CNN Ellen Center นะครับ Center เนี่ย ก็อ้างว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้จนกว่าจะเดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้ก็เป็น ข่าวสั้นๆนะครับ message สั้นๆนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็เป็นบทความอีกอันนึงของคุณเกลี่แกนเซอร์นะครับ ประธานของกลต.ก็แถลงเรื่องของคริปโตเคอเรนซีบอกคุณระวังตัวให้ดีแล้วกันนะครับ สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง asset อะไรต่างๆ ที่ในลงทุนมันจะมีความผันผวนอย่างมากก่อน การอนุมัติของ Spot Bitcoin ETF เอาจะออกมานะครับ ก็เป็นผลงานของเขานั่นแหละนะครับ เขาก็รายงานประมาณนี้นะครับ ก็เราต้องไปเฝ้ากันติดตามแล้วกันนะครับ แล้วเราก็มาท้ายนะครับ ผมขอโปรโมทนะครับสำหรับ NFT ของ Manny Pacquiao ท่านใดสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ Manny Pacquiao จะต่อยกับบัวขาว เดือนเมษายน เก็งกำไรก่อน อาจจะได้ก่อนนะครับ แต่ก็ต้องย้ำว่าทุกอย่างมันมีความเสี่ยงอยู่ นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ กระดาน OKX นะ ก็ประกาศนะครับ Jito และ Bonk ด้วยจะถูกเข้าไปในเพิ่มรายการซื้อขายแบบ แพลตฟอร์มทันทีนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า Jito และ Bonk เนี่ยจะเริ่มเวลาประมาณ 5.00 น.นะครับ วันที่ 8 มกราคม จริงๆ น่าจะจดไปแล้วมั้งนะครับ Jito กับ Bonk นะ ก็จะเปิดการซื้อขาย spot เวลา 9.00 น.นะครับ ของวันที่ 8 มกราคม ปี 2024 ฉะนั้นการ เปิดการถอนเงินนะครับของ Jito และ Bonk จะเริ่มวันที่ 9 มกราคม ปี 2024 เวลาประมาณ 13.00 น.นะครับ ก็ เรื่องของ Jito กับ Bonk เนี่ยน่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าว OKX อีกอันหนึ่ง ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ Jito และ Bonk นะ ก็จะอยู่ในกระดาน spot นะครับ น่าจะอยู่แล้วมั้ง เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ ว่ามันอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้มันวันที่ 9 แล้วนี่นะครับ ก็น่าจะอยู่แล้วก็เลยทำให้ราคาของ Bonk เริ่มมีการขยับนะครับ ก็ ดูประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มี กลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP แล้วก็ตัวของ BRC 20 นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มสำหรับ เหรียญเล็กๆ อย่าง BRC 20 เลยนะครับ ก็เข้าไปพูดคุยทักทายกันได้นะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ฝากกระดาน OKX ไว้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ 1 วัน 1 เหรียญนะ ก็จะ Coin New Moon แน่นอนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าเหรียญ BRC 20 นะครับ ในเครือ BRC 20 จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้